วันนี้เราจะมาแข่งตีบวกในเกม Ni no Kuni Cross Worlds กัน ใครที่แพ้จะต้องกินน้ำผักมรณะสูตรแม่ของกายหงิด บอกเลยว่าน้ำผักอันนี้โคตรตึง เพราะมีส่วนผสมของผักและผลไม้รวมถึง 10 ชนิดใช่ไหม
9
9 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาต
จดไว้ให้แล้ว
อ่านให้ทุกคนฟังอะโวคาโด แอปเปิล radish cos baby cos butterhead green oak red oak Finlay iceberg โอ้โห ชื่อผักแต่ละอันนี่ตึงๆ ทั้งนั้นเลยนะ
และดูผิวของมันทุกคน นี่ เหมือนลาวาเลยครับผม เหมือน
ตะไคร่น้ำ
ได้ บอกเลยว่าโคตรจะ healthy ครับผม
healthy จริง อันนี้ถ้าแบบเอาสาระนะครับ คือกินแก้วเนี้ยเท่ากับกินผักอาทิตย์หนึ่งเลยมั้งเนี่ย
อันนี้นึงเหรอ
สำหรับกูไง
สลับมือแต่เดือนหนึ่งก็ได้นะ
คือมัน healthy จัดๆแล้วรสชาติคือแบบกินยากมาก
แม่ผมเคยปั่นให้กิดกิน5 ชั่วโมงหมด
5 ชั่วโมง 1 แก้วครับ
ค่อยๆจิบ
ซึ่งเราจะวัดผลแพ้ชนะด้วยการตีบวกในเกม Ni no Kuni ใครที่ตีบวกแตกเยอะกว่าจะเป็นฝ่ายแพ้
และก็ต้องกิน
และจะต้อง น้ำผักมรณะของแม่มึง
โอเคน้ำผักมรณะ
นี่แหละ
ดูตั้งชื่อครับคุณแม่
<laughs> ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาตีบวกกันแค่
เหมียว
100 ครั้ง เท่ากับว่าเรามีโอกาสตีกันคนละ 50 ครั้งใช่
50 ครั้ง จัดมา
แล้วก็วัดกันเลยว่าใครจะแบบ แก้วเนี้ย
ไม่มีหานะ
ไม่มีหานะครับกันแก้วครับผมครับผม
คนเดียวโซโล่ โอเค
นี่ถามหน่อยปกติแบบว่ากินอยู่แล้วหรือเปล่า10 ชนิดเนี่ย
ปกติแม่ก็ปั่นแค่4 ชนิด5 ชนิดแต่กิจงาย request มาน้ำผักมรณะแม่เลยคูณ2ให้
แต่ก่อนที่เราจะไปตีบวกกันนี่ วันนี้มีพาหนะใหม่เข้ามาในเกม Ni no Kuni ชื่อว่าน้องแบทจี้เนี่ยเห็นไหมที่แบบเขาใส่กระมังครอบหัวอยู่
ครับ เราจะเปิดหน้าให้ดูแล้วนี่โฉมหน้าของเขาครับผม
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเอากระมังมาครอบใส่หน้ามันทำไม
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละแล้วก็มีอีกอันนึงที่เพิ่งเข้ามาเป็นชุดว่ายน้ำที่กูใส่อยู่เนี่ยตอนนี้เลยไม่ต้องโฟกัสชื่อคนใส่หมายถึงชื่อตัวละครอ่ะ นี่ก็จะเป็นเซตนี้เลยหล่อเท่สุดๆและสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักแถมตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตีเลยดีกว่า
มาเจ้าของไอดีเจ้าของช่องเปิดประเดิมเลยครับน้อง
เราจะเลือกดาบอะไรกันดีดาบ PVP หรือดาบแสงหรือดาบมืดเลย
ควรเป็นดาบ PVP เพราะจากประสบการณ์มันตียากสุด
ดาบ PVP บวก30 นะ
ใช่และมึงบวกน้อยสุดด้วยคลิปนี้มันจะกลายเป็น ไม่40 50ก็20
20เลยเหรอ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือว่าประเด็นในคลิปนี้นะอย่าลืมนะว่าสิ่งที่รุนแรงมากกว่าการตีบวกขึ้นมันคือสิ่งนั้น
อ๋อ นี่มึงกลัวการแดกน้ำผักของแม่กูมากกว่าตีบวกแตกสุดยอดไอ้เกม
ก็วันนั้นที่กินนะมันยัง 4-5 ชนิดไงวันนี้9 ชนิดถ้าวันนั้น5 ชั่วโมงรอบนี้ก็คง10 ชั่วโมงอ่ะ
double
เปิดก่อนใช่ไหม
ซัดเลย
จัดไปครับ
เธอไรอ๋อเตรียมไว้แล้วสำหรับ100คลิก
เราจะตีจนกว่าหินบวกเราเหลือ 99 5 ทีต่อเนื่อง
5 ทีนะ หมายถึงคนละ5 ทีหรือยังไง
คนละคลิกก่อนไหม10 ครั้งแรกคนละคลิกก่อน
อ๋อ 10 ครั้งแรกคนละคลิก
เทสดวงไงผมขอเปิดก่อนเลยแล้วกันครับ
เปิดก่อนได้ปูดเชื่อกู
ติดครับ ดูไงก็ติด ดูไงก็ติด
และจังหวะที่เขาแตกเนี่ยเราจะติดครับทุกคนเอาขึ้นมาเฮ้ฮ่าเฮ้เฮ้ ปุ๊บ ปั๊บกลับมา30โอเคไอสัตว์คนละแต้ม มึงดีใจนะตีบอกแตกไอสัตว์นี่ไอดีมึง
สูต รกูคือถ้ามันตีแตก2ครั้งติดปุ๊บครั้งที่3มันจะติดแล้ว
ไอสัตว์สองแล้ว
โธ่
กลับมาเสมอก่อนกลับมาเสมอก่อน
แตก
งาใจกลับมายัง
ติด ดูไงก็ติด
หงายละแล้วเราต้องติดทุกคน
บอกแล้วติด
กลับ30อ่ะ
อุ้ยนำหนึ่งเติมกูนำหนึ่งเติมแล้วครับผมนำหนึ่งเติมแล้ว
ไอ้เคียคนอะไรตีบวกดาบแตกแล้วดีใจ
เจ้าสองแต้มแล้วครับผมสองแต้มแล้วเฮ้ย
ว่าไม่ใช่ อันนี้มึงแตกชัวร์กูบอกเลย ดอกนี้แตกยังไงก็แตก และจังหวะนี้
โอ้โห
ผมจะกลับขึ้นมานำทุกคน กลับขึ้นมานำ กูนำหนึ่งแต้ม
หายแล้วนำ
มึงมา
แล้วเหรอวะ ใช่เหรอนำจริงเหรอ
ใช่วะนำใช่ปะ
ยังไม่นำเสมอกันอยู่เอา
เอามือเหรอเอาโอเคโอเคโอเค
เราตื่นเต้นเหรอเราตื่นเต้นเหรอตากู
เชิญ จังหวะขึ้นหน้าของการยินมาแล้วครับน้องๆ
หายแล้ว อุ้ยเอาแตกสองครั้งติดเหรอครับแตกสองครั้งติดผมก็ติดครั้งนี้
มันไม่ให้ใครมันไม่ให้กูนำเลยว่ะ โอเคจังหวะนี้เราคุยโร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 แล้วคุยโรจริงโอ้ย
เอา
ดาบมึงกลับ20แล้ว
จริงว่ะเหมือนอาจจะเป็นตอนต้นที่มึงบอกไงว่าจะเหลือ20ก็รอบเนี้ยกูติดชัวร์ โอ้ย
ของกูรอบเนี้ยไอ้ มึงหัวเราะเหมือนดาบมึงตีติดอ่ะ
ได้ไม่ได้เว้ยเอาแบบต่อเนื่องแบบต่อเนื่องครับติดอีกแล้วครับผมสองทีติดแล้วครับนำสองแล้วนะน้อง
รอบมาแล้วอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเค
นำมาหนึ่งแต้มยังมีโอกาสยังมีโอกาสโอ้ย
จังหวะแสงมันเข้าดาบเรากดคลิกจะติดครับ จดได้นะสูตรที่
เอาและเท่ากันแล้วทำไมมันสูสีจังวะบางทีมันแบบควรจะแบบแต้มขาดไปเลยหรือเปล่า
ใช่ครับแต้มขาดแต่มึงจะลงมาแล้ว
ว้าติดครับโทษ
ตุดุม
บวกหนึ่งนะครับตอนนี้นับเองเลยครับผม
นี่ผมตามคุณ2แต้มแล้วป่ะ
หนึ่งแต้มใช่ไหมแล้วตอนนี้จะเป็นสองแต้มแล้วครับ
เฮ้ยพูดมาก <laughs> ไอ้ติดยากจังวะ
จริงอะไรเนี่ยจากบวก30เลย24เราเหลืออีกประมาณ72คลิกใช่ไหม
ใช่ใช่จะ2คลิก ตอนแรกเกินมาอันหนึ่งตอนแรก101
บวก2แล้วอ่ะอ๋อ
เฮ้ย
บวกรอบนี้บวก3แล้วครับผม
กูว่ากูแดกรอกูจิบรออ่ะโอเคยังไม่ต้องจิบรอไม่ต้องจิบรอ
เชี่ยบวกเฮ้ย
มา
เชี่ยแล้ว กลับไปบวก2
เออกูว่าติด
ทำไมมันกดอย่างต่อเนื่องวะก็มาดิเอาโห
กูคลิกรัว ใจมันต้องนิ่งเอามึงยังนิ่งแกกับกูออกมาดิโอเค
ก็จะวัดใช่ไหมล่ะก็จะวัดใช่ไหมเอากูติดเลยเฮ้ย
อ่ะได้ อ่ะกูก็ติดมึงมาดิ
กูก็ติดเหมือนกัน
เอาไอ้สัตว์ชิบหายกูรับไปกูแตกแล้วแหละ แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ นำสามแล้วนะ
ก็ไม่หรอกครับมันถึงรอบแตกแล้วเพื่อน
ก็กลับนำสาม
ถึงเวลาสวนกลับ
หายแล้วนำหนึ่งอะไรวะเนี่ยโมเมนตัมเปลี่ยนทิศทาง นำสองครับผม2
เนี่ย
แต้มยังมีแต้มต่ออยู่โอ้ยนี้นำสามแล้วหรือเปล่านะครับโอ้ไม่ติดชิบหายแล้วครับ
อุ้ย เดี๋ยวแต้มขึ้นมาก่อนน้องเฮ้ยไอ้เชี่ยมันแตกรัวๆเลยเฮ้ย
ลุงกระพริบตากระพริบตา กระพริบตา
คลิกช้าไปแตก
เฮ้ย อุ้ย
มาดิแป๊บแป๊บครับ
อะไร อะไร
กติกาใหม่
อะไร
เราจะไม่ผัดกันคลิกแล้ว
อ้าวทำไม
ให้มึงเป็นคนเลือกว่าคนละกี่คลิกให้มึงเลือกด้วย
ฮ่า
คนละห้ามึงไปเลยห้าไปเลย
เอ้าเปลี่ยนกฎเฉยไม่ตื่นเต้นเลย
เปลี่ยนเลย คนละห้าไปเลย
เอาหนึ่งนะหนึ่งนะ
เฮ้ยเหี้ย รอบนี้ถ้า
ถ้ากูติด5 ทีติดนะ
เดียว
จีจีเลยปะเนี่ย
นี่เอายีเนี่ยที่กูเปลี่ยนกฎไอ้สัส
เอา3 คลิกได้2นะครับ4 คลิกได้3
กูอยู่ในจุดที่กูมาแช่งเพื่อนกูตีแตกอะไอ้สัตว์เอ้ย
คลิกสุดท้ายของผมครับคลิกครั้งที่5บวก3ไปน้อง5 ทีติด3 ครั้งสวย
อุ้ยเหี้ยกำไรนี่ว่ะ แล้วกูชิบหายละ หนึ่งเล่นจังหวะคนปึ๊บโอเค สองแสงเข้าตีสัตว์เลย ต้องสามทีติดนะโอ้โห กลับมาอีกทีนึงก่อน เอ้ยเหี้ยก็ยังชั่วหน่อยคุณก็ยังจะแบบแบะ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 
ขอคะแนนนะครับกรรมการ
สรุปคะแนนดิ
นำ3โอ้โหนำ 3 แต้มนะครับ
พลิกได้อยู่พลิกได้อยู่ทุกคนสามแต้มพลิกได้อยู่
อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมสลับกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ให้คุณเลือกว่ากี่คลิกเฮ้ยคุณเลือกแล้วตามผมมั่ง
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โหคุณเป็นคนตั้งกฎแล้วคุณก็เป็นคนให้ผมเลือกอีกแล้วไม่ตั้งเองได้อะเอาเลยครับอันนี้ถือว่าต่อให้คนที่แบบแต้มจะตาม
จากการคำนวณนะครับเมื่อกี้ผมติดไป2ทีแล้วเดี๋ยวอีกต่อไปมันจะแตกอีกประมาณ2ครั้งเพราะงั้น
ครับ
รอบเซตนี้คนละ2คลิก
คนละ2 คลิก
คุณจะแตก2แล้วผมจะติด2เหี้ย โอเคกูเกม
12 คลิกติดเฮ้ย5 5 6
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้คือผมบวก4แล้วใช่ไหมครับกรรมการผมนำ4 แต้มใช่ไหมครับ
ใช่
4 แต้มครับกรรมการบอกเราเหลืออีก36 คลิกนะครับ
โอเค
มันก็มีเกมพลิกได้แหละเอาจริงๆแต่ผมว่าน่าจะนำ5แล้วแหละ กลับหมดเดิมไงเผื่อให้โอกาสได้แต้มตาม
เหี้ยมันติดยากจังวะ
จะเอากฎไหนอีกไหมเอากฎไหนอีกไหม5 แต้มครับ
โอเค จะกลับมาติดแล้ว
ติด
ที่อะไรวะเนี่ย
ติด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 โอกาสกูมาแล้วจังหวะนี้แสงมาปั๊บ บวก5 บวก4
คนละ3
คนละ3บวก5
เยอะละ
โอ้ย
มาแล้วจังหวะสวนกลับทุกคน
ถึงมึงติด3ทีติดก็ไม่นำกูหรอกเว้ย
จังหวะสวนกลับไอ้เหี้ย เท่าไหร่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 นะ
บวก3กูบวก3กูนับอยู่นำ3แต้มรอบนี้เอาไง
ขอคลิกเดียวขอคลิกเดียว
ขอคลิกเดียวเหรอนำ4ครับผม
โอเค
โอ้ย
โอเคตาม2ไอ้มึงโอ้อะไรของมึงวะ
โอ้โห
โอเค ตาม2มาเฮ้ย
เอา3ครับผม
กูว่าเกมกูเกมชัวร์ เหลืออีกคนละ9คลิกคนละ9คลิกเลย แต่กูขอก่อน
แต่ มึงก่อนเหรอ มึงก่อนเลย
ได้ รอมันมาทุกคน ไกลยิน1
กูรู้ผลเลยนะถ้ามึงก้าวคลิกเนี้ย
ไกลยิน2
บวก2เทียบบวก1
กูคิดถูกที่กูมารอบนี้
เทียบเสมอ
พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง
เทียบลบ1
พี่จะสิงจอแล้วพี่จะสิงจอแล้วขอ3ทีติดได้ป่ะชวับชวับ เฮ้ย GM ขอที่สุดท้ายป่ะแล้วก็ไปแช่งอังกฤษให้มันติดแค่2ครั้ง
อุ้ย บวก2ใช่ไหม
ผมนำ 2โอ้โหแล้ว9 ทีอังกฤษต้อง
2 9คลิก กูขอติด3ครั้งแค่นั้นพอเที่ยมันคงไม่เสมอหรอกมั้งเนาะ
ไม่รู้ลอง
โหตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
ตื่นเต้นก็แย่แล้ว2 ต่อ 9 2 ใน
เฮ้ย
9
มันมีโอกาสที่แบบจะเสมอนะ1ไป
โอเคเหลือ8แม่กูรอชื่นใจอยู่นะกินงายกินน้ำผักของเขากินงายกินงายกินงาย
อีก6คลิก
พี่มาแล้วน้อง
เฮีย อีก6คลิก
ตอนนี้แหละมันเป็นเลทที่ใช่ทุกคน6คลิก
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเหลือ
เหลือ 5คลิกต้องติดให้ได้
2 ครั้ง เฮ้ยสุดท้ายคลิกสุดท้ายอีก4คลิกกูขอแค่ครั้งเดียวเพื่อนกูขอแค่ครั้งเดียวปูช่วยกูด้วยครั้งเดียวเท่านั้นอีกแค่ครั้งเดียวนั้น
ไอ้เหี้ย
ปู ปู ปู
โอ้
ไอ้อีก2ครั้งชิบหายแล้ว50 50
เสมอเสมอเสมอ
เฮ้ย
เสมอครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายเสมอ
เฮีย ใช่แล้ว เดี๋ยว ไอ้มันเสมอได้ยังไงวะเนี่ย ยังเกมพลิกเฉยเลยอะไรวะ
คิดถูกที่ผมเลือกขอตีก่อนกูว่าแล้วรอบกูมันไม่ดี อ่ะรอบนี้คุณเสนอกติกามา
เลือกเลยครับว่าใครจะเป็นคนติดใครจะเป็นคนแตกและนี่ก็คือกรรมการคนสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือแมลงสาบบินแฟนกายหงิดนั่นเองนะครับอิงจะต้องเป็นคนมาเลือกให้เรากับกายว่าใครจะเป็นคนที่ตีบวกติดกับคนที่ตีบวกแตก
เออ
และคนที่แพ้จะต้องแดกน้ำผักมรณะ
กิดติดกายแตกแล้วกัน
โอเคอันนี้แหละคือคำตอบที่ผมอยากได้ครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่มันจะแตกมันง่ายกว่าแต่มันแต่มันแตกไปหลายทีแล้วอะโอกาสติดมันจะสูงกว่า
<laughs> ใช่ ให้กรรมการกดคลิกไหมงั้นน่ะฮะ
เชิญเลยครับผม
เชิญเลยครับคลิกนี้
ทำไมให้ทำอะไร
คลิกเสริมพลังเวทมนต์ดำ
คลิกนี้จะตัดสินทุกอย่าง
คลิกนี้เหรอ
ใช่คลิกปุ๊บจะตัดสินทุกอย่างเลย
ใช่ โอเคกูอยู่น้ำผักรอแล้ว
กิดติดกายแตก
หยิกน้ำผักให้มึงแดกนี่แหละเชิญจ้ะ
โอ้ my god
โอ้ my god นี่แหละทุกคน
โอ้ น้ำผักปุดๆเลย
เกมมันพลิกได้เสมอเราอย่าท้อตราบใดที่มันแหลกเรายังไม่แตก
มันมีบาร์แหลกที่ไหนละเกมนี้ไม่มี
เชิญ
โอ้โหน้ำผัก9ชนิดแค่กลิ่นก็แรงแล้วนะ
เป็นไงรสชาติแม่กูปั่นด้วยใจหวังให้พวกเราสุขภาพดี
ให้กูสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะหมดอยู่นะ
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ โอเคจิบไปยาวๆกินเลยรวดเดียวให้หมดรวดเดียวหมดอุ๊บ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 อย่าพุ่งนะอย่าพุ่งเดี๋ยว
คัดปัก ปักตึก
เฮ้ยแหว่งเยอะอยู่เป็นไง
ปึงไปโอเคครับยังไงผมก็ขอเวลาในการดื่มน้ำผักนี่
เรามาดูกันดีกว่าว่ากินงานใช้เวลากี่ชั่วโมงตอนนี้ 5 ทุ่ม 25มาดูกันหมดตอนกี่โมง
เชิญกายหยิบไปพักก่อนเลยครับ เดี๋ยวกูจิบน้ำผักหน้ากล้องยาวๆ
<laughs> นี่ นั่งเล่นเกมกันมึงไปเล่นคอมเครื่องนั้นเลย แล้วเอากล้องไปด้วย
โอเค
ให้ผู้ชมตามติด
โอเค
ไปไปไป